คุณเอ๋ยคุณครู
คุณเอ้ยคุณครู
ร้อย นักเหมือนกว้างน้ำประคงกา
กาบะกุ้งกา
หัวน้องเอ๋ยคุณครูนางเหมือนควางน้ำพระคงคา
กินกินยังเองยังไล่มา
กินกินจังเฮ ยังไล่มา
ยังไม่รู้สิ้นไม่รู้สุด
แม่อยู่ที่อยู่
หัวน้องเอ๋ยไล่มายังไม่รู้สิ้นไม่รู้ส
สิบูนิ้วลูกจะยก
ด
ยกขึ้นตั้งตำเดิน
ยกขึ้นตั้งกำเดิน
สอดเชิญจะไว้คุณพระพุทธ
สอซึ่งสวัยคุณพระสุด
นาน้องนาตำเดินแล้วสอดเส้นจะไว้คุณพระพุทธ
จำสิ้นอยู่แล้วยังไม่สิ้นสุด
สิ้นอยู่แล้วไม่สิ้นชุด
ไหว้พระเตียกรต่อสวดมนต์
เรื่อยเรื่อยเรื่อยมน
หัวน้องเอ๋ยไม่สิ้นสุดละไว้พระเสียก่อนต่อสวดมนต์
แล้วครูเจ้าเอ๋ยครูร้อน ครูเอ๋ย ซาเดืองก้นต้องอา
ก็ว่าครูเอ๋ยมาครูสอนสอเดืองคนต้องหาว่าเดืองคนต้องหา
ครูร้อนให้ลูกปลูกป้าลูกนา
ผู้ช่วยรู้ผู้พา
ร้อนกลางให้ตรงกำไร
ว่าตาม ครูท่านได้พบปะจนกลางให้ส่ง กำไม้ ว่าง่ายส่งกำไม้
ครูร้อนไม่กลบเด็ดเสิร์ชน้อย
มาเถิดหน่อย
ผู้ชอบไปขอซื้อหน่อย รำจับรำจับซอยพวงมาลัย
อาว่าจนกลับเถิดหน่อย รำจับซอย พวงมาเลยว่าจับซอยพวงมาเลย
ซ่อนแล้วปอนาซ่อนรำ ว่าครูง่ายควันนากรำอรำแล้วเตรียมบา
ครูง่ายก็รำ เตรียมบาครูง่าย ก็รำ เตรียมบา เตรียมบา
ว่าครูไอ้กรำเตรียมบาแล้ว รำไปแล้วตูนัว
อรำตาม ตาตุงหลก เอา ชา เอาหนาดลูก
ให้ปวดจิบตรงปีไปปลาโน่คนไปทอดเครื่องนะ ฮัดนะอย่างกินละละอย่าไรเร่งนะ ลูกเบ้าปีและกลายเป็นถึงบุญ